นี่นะเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเปลี่ยนที่เล่นน้ำข้างบน มาเร็ว
ไปแป๊บเดียว งง
ไม่ต้องใส่รองเท้าลูกครับ
ป้าป้าอยากพา
เดี๋ยวเปิดประตูห้องก่อน เอาเชิญ
อย่ารีบ
เลยลูกมาทางนี้ครับ
โอ้โหโคตรลึกเลยปะเออลึกไม่ถึง เฮ้ยหมีชอบแบบนี้แหละ ตอนนี้อยู่ตรงแขนอันนี้เอง
เอาก่อนลงไปเลยลูก
เฮ้ยทำไมทองจังเลยอ่ะก็สวย
หืม
ทำไมทองจังเลย มีชอบตรงนี้มากกว่ามันมีอันนี้ด้วย มันดูว่าวันต่อไปอยากอยากเช่าไอ้
นี่ที่เราเล่นข้างล่างเมื่อกี้ตรงนั้น เอาลงลงเลยลูก
ไม่วางไว้ที่เดิม อันนี้ก็วางไว้
นี่พาเด็กๆกลับมาที่ห้องแล้วนะครับ
มันไม่ตายเลยสิ
เอา เอาไปเลย
ไปไหน ไปไหน ไหนเลย เลย สิ่งที่หนูชอบมากที่สุดเลยหนูเจอสิ่งที่สุดเลยที่หนูชอบมาก
เอาบอกเพื่อนๆเร็ว นี่บอกเพื่อนๆเร็ว
บ๊ายบาย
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 นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ หาดกะรนนะครับ โอ้คนเล่นน้ำเต็มเลย ไหนอะลูก โอ้ ล่มสไปเดอร์แมน
อะไรเนี่ยไม่เห็นเรือเลย
เอาไหนมายกมือหน่อยลูก มีทรายละเอียดทรายละเอียดไหม
ก็ละเอียดอยู่นะตรงนู้นอ่ะ
พอเดินแล้วมันดังเอียดเอียดเอียดใช่ไหม
ไม่ดังนะอยู่ได้
ฟ้าดังนะ เดี๋ยวป้าทำป้าทำปูไว้นะดูนะ ดูไหมป้าทำปู นี่โรยโรยเข้าไป
ไม่ไม่พอป้ายังไม่พอ ยังไม่พอ
ไอ้นี่คือทะเลของจริง
ดูนะ อ่าปู
หน่อยถ้าป้าว่าหนูจะทำปลา
เดี๋ยวป้าทำปูอีกตัวเดี๋ยว ดูปูป้านะ นี่ดูปูป้าสวยไหม
ไหน
ไม่มีนกมาไหม
อย่าไปจับนกพิราบตกลง
นี่ดึงเลยดึงขึ้นมา โอ้คงไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้องเอาทรายแบบร่วนๆนั้น
ไปรู้แล้วทำทรายยังไง
เป็นไงบ้างคุณหมิว
นั่นสามสิบนาที
อะไรอ่ะ
พันหกถ้าคนหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าสองคนสองสองพันสามนาที
เฮ้ยเฮ้ยนกขี้ข้าวโพดไหมไหนนกขี้ข้าวโพด
หมิวนี่ใหม่แบบนี้เปลี่ยนชุดได้ไหม
ไม่เขาบอกว่าเป็นชุดเชิ้ตหน่อยไหม
ไหม
เดี๋ยวจะลองไปดูน้ำที่นี่นะครับว่าใสไหม โอ้ก็ถือว่าใสอยู่นะ ก่อนเล่นไหมก่อน เล่นไหม
อยากเล่นกับปลา
โอ้ไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ ทำไมเหรอปลา
ป้าว่ามันอันตรายเกินไปนะ เมื่อกี้คนนั้นก็ขึ้นไม่ได้ที
ป้าป้าป้า ป้าป้าป้าเล่นได้ไหมอ่ะป้าเล่นคนเดียวได้ไหม
ได้
เขาเล่น เขาเล่นไอ้เสียงเหลี่ยมนะครับเขาเล่นด้วย
ปิกาจูเหรอ
ไปนู่นไปก่อนแล้วมี
พระอาทิตย์จะตกแล้วนะครับ ไหนมีทำอะไรเจดีเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเอาวันออกก่อนอันนั้น
นี่คนนี้ทำอะไรนี่
วันที่ครับ
ไหนคุณหมีนี่เจดีของคุณหมีเหรอ
ใช่ใช่สร้างกับยายหมา
ฮะ เจอเจดีไหมนี่
ไม่ไม่ใช่ยายไหมสร้างกับหมียายไหมสร้างกับหมีมายายหยัด เฮ้ยหมามาแล้วหมามาแล้ว อ้าวหมา
หมายทำอะไรนี่
มันจะทำลูกหอย
หืม มันต้องใช้สายแห้งๆนะ
ป้าป้าไปหาหอยให้ยายใหม่หน่อยสิ
ป้าหาไม่เจอหอย
อ้าว มันไม่มีปลาเหรอ
ไม่มีที่นี่ปลาไม่มี คนเยอะมาก
ตรงกลางทะเลมีไหมอ่ะ
หืม
ตรงกลางทะเล
มีนะ น้องๆหนูๆเบื่อยังตอนนี้ ก็น่ะเบื่อยัง กลับห้องไหม
ไม่
ใครจะกลับห้องว่าง
ไม่เอาแต่เล่นทราย
โอเคไม่เป็นไรค่อยกลับ
ป้าอย่าเหยียบนะป้าอย่าเหยียบป้าอย่าอย่าเข้าใกล้
ไหนเข้าใกล้เจดีย์นี่หรอ
เอาอันนี้มา เปลือกหอยนี่จะทำให้มัน ใช่ ไหมถ้าไหมใช้ทรายนี่มันจับไม่ได้ คนทางนี้ไม่
น้ำใสนี่ มาดูซิว่าน้ำใส ไหนมังกรทำอะไรนี่มังกร เอาบอกเพื่อนๆเร็วไหม
เอาว่าอะไรอ่ะ
บอกว่าบ๊ายบาย
ไม่เจอกันที่ห้องเหรอ
เอาเจอกันที่ห้องไหม
จะเจอกันที่ห้อง
เอาไปเร็วไปเร็วไปเร็วขึ้นรถมาเร็ว มาเร็วมาเร็วใครไม่มาทิ้งไว้ที่นี่นะ ใส่รองเท้านะ
เฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรปลา
เขาขายกุ้งลูก
ปลาอะไรปลา
โน้มีมีมีแมงดาด้วย
ขอเปิดหน้าต่างนะ
ได้ได้เปิดได้ครับ
ไม่ใช่หน้าต่าง
ทางงูหาดป่าตองนะครับ รถ คนเยอะมากแมคโดนัลล์สาขาป่าตองนะครับ เอ้าอาหารมาแล้ว
เขาก็ได้เขาหาว่าหายไปไหนใช่ไหม ไอ้พวกนี้มันเที่ยวเล่นไปมา
เออมังกรไปเอามังกรไปเอาป้ายมาเพิ่มไง พนักงานเลยเข้าใจผิด
หนูก็เลยเรียกมา
เดี๋ยวขอกินก่อนนะทุกคน มีบ๊ายบายเร็ว นี่นะครับมาเดินเที่ยว ริมชายหาดป่าตอง
ป๊าป๊าเลยบอกว่าไปเจอกันที่โรงแรมอ่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโรงแรม เรามาเดินเล่นก่อน
โอ้โหโคตรสวยตรงนั้นอะบ้านตรงนั้นบ้านที่
โอ้ป้ายนี้สวยเหรอ
มีเห็นบ่อยแบบนี้ ที่เขาบอกว่าให้โบ
อืม
เมื่อกี้เขาบอกว่าให้โบ
ไปมาหาพี่หน่อย
อันนี้ประมาณ ขายเสื้อผ้านะครับ
ไปลูกอ่ะ
ไม่ไม่ไปที่อะไร
ซื้อทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้
อืม
เพราะมันใหญ่จริง
โอเค
เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี
สองร้อยห้าสิบนะครับเสื้ออ๋อสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ สวยเนาะ
ตัวนี้ เป็นพวงกุญแจจะไป
ไม่ไม่เล่นลูกไม่เล่น
อันนี้ซอยตันหรือเปล่า
แต่ก็เคมีเลยนะอันนี้เคยมีไปเปิดไข่เซอร์ไพรส์
อ๋อ
Something, look.
อ๋อ
You have YouTube channel?
ใช่ใช่ yes yes yes
เนี่ยแหละคนไทย
เขาถามว่าเราแบบมี YouTube Channel หรือเปล่า
ทำไมเหรอคะแล้วเขาแล้วป้าบอกว่า
เราว่าแย่แย่แย่ใช่
แล้วเขาถามต่อไหม
เขา
ฮะ
เขาก็ยกมือให้เยี่ยม
เฮ้ยคือเราบอก
แบบมันผ้ามันสบาย
โอ้น้องน้องเป็นห่วงอย่าไปอยู่ใกล้แมวเดี๋ยวแมวกัด
ลูกไป
เยี่ยม
เอาไปค่ะ
นี่นี่
เอามาหามามี่เร็วๆมาหามามี่
มาโบย มาโบยมีทำที่บ้านคืออะไรอะบ้า อะไรอะป้า
ก็อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
แต่มันไม่ทำไง
เฮ้ยป้าทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
อ๋อไว้ให้น้ำเข้า
นั่นมันแตกต่าง
หืม อันนี้ของของเด็กไงของเด็กอันเล็กของเด็ก
ที่อะป้า
เอาเราเดินมาสุดซอยแล้ว เดี๋ยวลองไปข้างหน้าอีก
လာဘလို့ဘာစမတီးစုံထမင်းကြော်ပဲပေါင်းထမင်းကြော်
อันนี้ขายข้าวเหรอครับ
နည်းနည်းရှမ်းလို့မဟုတ်ဆောင်ဘလို့
อ๋อ
ของเนปาล
ป้าอะไร
อาเสือ
ဒီကောင်ဟိုဟိုပဲ
อาหารเนปาลเหรอครับ อาหารเนปาลอ๋อ
မာလာရှမ်းကော
แล้วคนขายนี่คนไทยเหรอ อ๋อ
เป็นลูกครึ่งครับ
อ๋อ
อยู่นานแล้ว
အောက်ကဘူးကကွဲနေတယ်စီ
สามารถสื่อสารภาษาอะไรได้เขาอยู่นานแล้ว
อ๋อครับ
ได้เนปาลได้พม่าแล้วก็ได้ไทย
อ๋อ
ทำคล้ายๆกับบ้านเราเลย
โอเค ครับขอบคุณครับ
มาจากไหนครับ
มาจากหาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่
ใช่
นักท่องเที่ยวเยอะไหม
ที่นี่เยอะกว่าเยอะมาก
แต่ในหาดใหญ่
อยู่ในเมืองหาดใหญ่เลยครับ
เหรอ
ใช่
แถวตลาด
เคยไป
ใกล้ใกล้เซ็นทรัล
ป้าป้าลูก